เอาละครับสำหรับ Ep นี้นะครับเราก็ทานของอร่อยๆแถวเยาวราชแล้วก็อยากหาร้านขนมหวานที่แบบเย็นๆน่ากินน่ากินแนะนำร้านนี้เลยครับ นี่รูปร่างหน้าตาของเขาน่าทานมาก มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย อ่านี่คือเมนูของเขาครับ ดูซิว่าผมจะสั่งอะไรกิน อ่าสั่งไปเยอะนะครับสั่งไปเยอะเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าของร้านนะครับนี่มาแล้วครับบัวลอยไข่เค็มนะครับบัวลอยไส้ไข่เค็ม อืม กินไปแบบอืมเนี่ย นะไข่แตกเลยเห็นไหมครับอ่าไข่เค็มแตกเลยนี่ หน้าตาดีอร่อยใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย แล้วก็ทับทิมกรอบครับผมเชื่อว่าการได้ทิมได้ทานทับทิมกรอบจะทำให้เราร่ำรวยมีโชคลาภนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับบัวลอยโมจิ นี่ บัวลอยโมจิกินเข้าไปเนี่ยแล้วไข่เค็มมันแตกในปากนะอือหือฟินมาก อ่านี่ก็อีกอันหนึ่งครับอ่าเป็นงาดำนะครับ อร่อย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 มากนี่ก็เต้าถึงครับ นี่ ต้นตำรับนะครับต้นตำรับเยาวราชแท้ๆต้องไปโดน อร่อยจริงๆครับแนะนำครับ มาที่นี่เลยนะครับร้านขนมหวานเซี่ยงไฮ้มูนรับรองครับ หวานแล้วก็เย็นนะครับเพราะร้านติดแอร์นะครับเย็นนะครับเราไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดข้างนอกเข้ามาในร้านทานขนมหวานเย็นๆฉ่ำๆชื่นใจชื่นใจ